กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับในศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงม.กรุงเทพธนบุรีมาลุ้นกันต่อครับคู่ที่2 เป็นการป้องกันตำแหน่งรุ่นฟลายเวทนะครับระหว่างเอกตะวันม.กรุงเทพธนบุรีสู้กับอาดีเทฟานะครับจากอินโดนีเซียครับคุณสุเดชครับ
ครับ
ครับผมเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีครับนักชกวัย 25 ปีครับจากท่าคอนโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชียเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับครั้งนี้เจอกับอาดีเทฟาครับผู้ท้าชิงวัย 30 ปีนะครับจากอินโดนีเซีย ก็ถือว่าเป็นมวยบู๊อีกคู่นะครับเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีแฟนๆ Galaxy Boxing Promotion น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนักมวยรายนี้
ก็มาดูฟอร์มคู่นี้กันครับว่า เหตุการณ์บนเวทีจะดำเนินไปอย่างไรและจะจบลงแบบไหนนะครับนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ของเอกตะวันครับถือว่าเป็นไฟต์สำคัญเลยครับเอกตะวันนั้นมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นชิงเข็มขัดแชมป์โลกอยู่แค่เอื้อมนะครับตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการประสานงานเจรจากันอยู่ก็ขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับเครื่องดื่มแมนซัมเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์บริษัทแสงสุริยะฉัตร202จำกัดน้ำดื่มตราเรเจนซี่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับแล้วก็ร้านคำขวัญซีฟู้ดครับชายทะเลบางขุนเทียนตอนนี้รับจัดโต๊ะจีนทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ อาชีพมีมาเหมือนเดิมครับในห้างเชิดชาย
ยกแรก 5,000 บาทนะครับรวมถึงเฟื่องทองสระบุรีด้วยนะครับต่อลุ้นกันนะครับคู่นี้ประเภทซ้ายนับขวาน็อกนะครับเอกตะวัน แรงมากครับเด็กคนนี้ แล้วแว่วๆข่าวดีจะไปโกยเงินเยนที่ญี่ปุ่นด้วยคุณสุกิติพงศ์
ใช่ ก็ต้องรอจับตาดูผลการชกในไฟนี้ด้วยครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะขอบคุณไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้ามิสุชิต้าด้วยครับวันนี้คุณไกรสวัสดิ์ลุนาวันผู้บริหารบริษัทที่เดินทางมาเองบอกว่าจะมอบหม้อหุงข้าวและกระติกน้ำร้อนให้กับนักมวยทุกคู่ด้วย
ครับ ครับรวมถึงพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณนะครับพันทิศชั้น3งามวงวานคุณชัยโรจน์การจนาศิลาโรจน์โอ้โหต้องระวังครับต้นๆอาดีนี่ฮุกตบแรงมากนะครับ
ครับ <laughs> มีงัดอัปเปอร์คัตครับไปคู่นี้นี่เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าดูทางเอกตะวันจะดูใหญ่กว่านิดนึง ในพิกัด 112 ปอนด์ครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของนักมวยไทยครับในรุ่นฟลายเวทนี่เป็นมีนักมวยดีๆนี่มานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นักมวยในรุ่นฟลายเวท
โอ้ย เอาครับซ้ายฉก ซ้ายฉกแล้วก็แทกเข้าไปครับ
ครับ
กรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์นะครับผู้ชี้ขาด
สมัยชกมวยไทยนี่ได้ชื่อว่าเป็นมวยพันดุเป็นจอมน็อกเอาท์คนหนึ่งเหมือนกันครับเอกตะวันหรือว่าเจ้าโตโต้เอื้อสัมพันธ์เดิมครับ
ครับ
ชกระดับคู่เอก
ประมาทไม่ได้นะครับเรื่องของหมัดมวยคุณกิติพงศ์คุณสุเดชอ้าวซ้ายกระแทกเข้าไป
ครับ
หน้าหลังนี่แรงทุกหมัดนะครับทางด้านของโตโต้หรือว่าเอกตะวัน
ครับจับตาดูให้ดีๆครับไม่แน่อาจจะเป็นนักมวยคนแรก
ได้
ในสีเสื้อของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่มีโอกาสเขย่าบัลลังก์โลกก็ได้ครับคนนี้
ครับ ไปทางเทฟานี่คอยดักอัปเปอร์คัตนะครับ
โอ้โห ครอสขวาเคาะเข้าไปเต็มหัวไหล่ของโตโต้เหมือนกันครับหรือว่าเอกตะวัน
โอ้โห เจอฮุกซ้ายเข้าไปนี่เทฟาถอยเลยครับเมื่อสักครู่นี้เจอฮุกซ้ายของเอกตะวันเข้าไปครับ
ซึมเลย
เนี่ยครับฮุกซ้ายอีกแล้วครับ ซ้ายหน้าของเอกตะวันทำได้ดีครับ
เคาะล่างแล้วก็ตบบนนะครับเบิ้ล2หมัดเลยครับช่วงปลายยกแรก อย่ากระพริบตาครับแฟนๆวันนี้ร่วมกับททบ5ครับไปอีก177ประเทศทั่วโลกกาแล็กซี่เดี๋ยวกลับมาครับหมดยกแรก กลับมาดูภาพช้ายกแรกผลงานของทั้งคู่ที่ผ่านมาครับ ดูจังหวะตวงลำตัวแล้วก็ครอสซ้ายของอาดี ต้นๆนี้ต้องระวังเลยครับพายุกำลังแรงยกที่2ครับคุณกิติพงศ์
ครับและผู้ที่ถือป้ายนะครับเธอเป็นดาวของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคนล่าสุดนะครับก็ถือว่าเป็นนิสิตที่เป็นสถาบันที่นอกจากจะมีการเรียนการสอนที่เข้มข้นแล้วต้องบอกว่านักศึกษาก็ยังหน้าตาสะสวยเอาเรื่องเลยทีเดียว
ลุ้นกันต่อนะครับ
นะครับ ขอบคุณไปยังทิฟฟี่ครับแผงสีเขียวทิฟฟี่แล้วก็ซาร่าครับแอนตาซิลครับยาบรรเทาแก้อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนครับไดเฟรินบรรเทาอาการปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังร้านหูฉลามหัวเซ็งหงเยาวราชโดยคุณมานพพิริยะเลิศศักดิ์บริษัทเกียรติวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดครับยาดมเชงเชงยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วนะครับน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงเชงอิ๋วโดยคุณอนุชิตทองรุจิโรจน์และฝากข่าวการกุศลนิดนึงครับวันที่ 21-25 มีนาคมนี้เชิญร่วมงานฉลองหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนายกอุ๊กรุงสยามครับเป็นประธานจัดงานครับ
ลุ้นกันต่อนะครับ โดนเหมือนกันครับเอกตะวันหรือว่าโตโต้
เทฟาแกมีเถียงนะครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันจังหวะที่โตโต้เดินเข้าหานี่เขาก็มีนี่ครับอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วฮุกขวาตามมา
ดูเหมือนจะตั้งรับอยู่นะครับยังไม่ยอมจ่าย มีซ้ายคอยตัดจังหวะ
แลกด้วยนะครับเทฟา
โอ้โหเจอฮุกซ้ายของเอกตะวันช็อตนี้สวยครับหมัด
โอ้ย
ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่มีพัฒนาการดีมากคุณกิติพงศ์
คอสขวาสั้นๆ ครับ
โดยเฉพาะหมัดหน้าหมัดหลัง นี่ต้องบอกว่าถอดแบบจากพี่ระเขาทรายมาเลยนะครับ
ก็ต้องชื่นชมทีมงานของ Galaxy ครับทีมงานโดยเฉพาะทีมงานสตาร์ทโค้ชตั้งแต่คุณอนันต์ตัวลือมาจนถึงเด็ก900,000กระทิงแดงยิมเนี่ยบอกว่าตอนนี้พัฒนาฝีมือขึ้นมาได้ดีมากนะครับพัฒนาฝีมือนักมวยในค่ายขึ้นมาได้เยอะจริงๆครับ
ก็เลือกต่อยนะครับ ค่อยๆเคาะเข้าไปชายโครงสลับใบหน้า
อัดฉีดยังมีต่อนะครับในห้างเชิดชัยบอกว่าตอนนี้ตั้งแต่ยกไหนก็ได้ครับน็อกเอาไปเลยอีก 3,000 บาทครับ
ต้องระวังครับต้องระวังครับมาแบบไม่มีทิศทางครับอาดีมาแบบไม่มีทิศทางครับนึกจะมาก็มาครับดูครับดูครับโอ้โหจั่วลมครับ
แต่เทฟาครับ อัปเปอร์คัตนี่น่ากลัวครับ ก็ทิ้งทั้งตัวครับเทฟา
เอาครับค่อยๆเค้นค่อยๆเน้นนะครับทางด้านของเอกตะวัน ไม่บูมบาไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับ เน้นแบบทิศทางเน้นน้ำหนัก เอาครับเสียงตะโกนว่าแน่นๆนั้นเป็นเสียงของเด่น900,000ครับอดีตแชมป์โลกสถาบันหลักเอาโอ้ยฮุกซ้ายสวย
หมดยกพอดีครับเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาลุ้นกันต่อดูภาพช้านะครับ ต้องขอบคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงขอบคุณยาน้ำบำรุงร่างกายตา11เสือทองเฟื่องทองสระบุรีนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็วันที่10 เมษายนครับแฟนๆคอมวยไทยพบมวยการกุศลสยิ่งเจริญการช่างครับไปดู8แสนเล็กใส่กับ เสมาเพชรต้องเกียรติกับสถานฟ้าครับที่เชียงใหม่วันที่10เจอกันที่นั่น
เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่3ครับเมื่อสักครู่สาวจากกระทิงแดงครับจะเป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกงนะ วันนี้มาสร้างสีสันให้กับงานด้วยครับขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงเครื่องดื่มแมนซัมเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์บริษัทแสงสุริยะศาสตร์202จำกัดมิตซูบิชิไททันไทยนครพัฒนาและคุณสมเกียรติเม่งนิ่มครับฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงเพื่อนๆศิษย์เก่าโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์รุ่น 08 นะครับพบกันที่สนามม้านางเลิ้งครับห้องปฏิพัฒน์ภูบาลในวันเสาร์ที่ 21 มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา 18
โอ
โอ้
นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
้
ฮุกซ้ายเอียงเลยนะครับเมื่อสักครู่ โอ้โห
เจอซ้ายสั้นๆเข้าไปคุณสุเดชแม่อาดีนี่มาแบบหลวมๆมาแบบไร้ทิศทางโดนเคาะเข้าไปนี่ขาปัดเป็นเลข8เลยนะครับเมื่อสักครู่
ก็ยังถือว่ายังสู้ยังพยายามอยู่ครับอาร์ดีเทฟา เอกตะวันเองนี่แหมเจอลูกบทเจอหมัดไร้ทิศทางเข้าไปนี่บางครั้งก็เปิดตำรารับไม่ถูกเหมือนกัน
มวยไทยนั้นเจอแข้งเจอเข่าหนักกว่านี้แหละครับ วันนี้ดูค่อนข้างจะรัดกุมนะครับ ออกแบบเน้นคุณภาพ ไม่พร่ำเพรื่อ ซ้ายกระแทกอีกทีหนึ่ง
ครับเอกตะวันวันนี้ต้องโชว์ฟอร์มให้เต็มที่ครับเพราะท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองโอ้โห
โอ้
พูดไม่ทันขาดคำเลยครับขอสั้นๆครับดูครับฮุกซ้ายสั้นๆครับ
นี่ครับ ไปพะวงหลังครับอาดีหัวความมัมไปแล้วครับกรรมการ เฉลิมนับไหวไม่ไหวครับดูอาการน่าเป็นห่วง ดูอาการน่าเป็นห่วงครับ
ยังได้ยังได้เอ้าก็มา
โอ้หันหลังให้เลยครับ
ไม่เอาแล้ว โอ้โหตัดสินใจนะครับ ยุติการชกไปเลยนะครับ
กับเกมยุติลงในยกที่3ครับแต่ว่าเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูผลการตัดสินกันบนเวที
ดูภาพช้าก่อนครับ
ดูภาพช้าก่อนนะครับ
แฟนๆอาจจะหลุดลอดจากสายตาครับเพราะซ้ายสั้นๆครับท่านผู้ชมครับนี่ครับโอ้โหเต็มกระโดงคางครับ โอ้แฟนๆนี่ปรบมือให้เลยครับ
ฮุกซ้ายกดลงมานะ
เสียงในเวทีนั้นดังสนั่นแล้วครับเปาะเข้าไปครับ คลานเลยครับโดนหมัดนี้เข้าไป เป็นใครใครก็หล่นเลยครับนี่ครับปลายประสาทพอดีครับกระโดงคาง นับ10ครับอ้าวพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็ แชมป์โลกนะครับในรุ่นฟลายเวทของ WBA เอเชีย ในนามของ เอกตะวันนะครับม.กรุงเทพธนบุรีวันนี้ชนะน็อกในยกที่ 3 นะครับในการชกกับอดีตเทฟาในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ท่านดร.ชาญชัยชัยรุ่งเรืองประธานของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ พร้อมทั้งวันนี้นะครับรองอธิการบดีอีกท่านหนึ่งท่านดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง วันนี้ให้เกียรตินะครับ วันนี้เฮียหยูอีกคนนะครับเฮียหยูคุณพนมวุฒิศักดิ์นะครับ ก็ตลาดทิพย์เกสรพลาซ่าบางนาตราดกมที่ 18 นะครับเฮียหยูก็จะจัดรายการมวยเป็นประธานครั้งต่อไป